สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องสาวอีสานติดเกาะนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวมาพาชมนะคะ กับบอนกรุงไกรเซอร์ของเชอรี่เองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าน้องๆเนี่ยจะสวยแล้วก็น่ารักขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูต้นแรกกันเลยนะคะ ต้นนี้ขอนำเสนอสีสวยมากทุกคน อมชมพูนะคะ โอ้สีสวยนะ กรุงไกรเซอร์ต้นนี้นะคะ ปลูกได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ใบของเขาก็จะเป็นด้านในนะคะ แกนด้านในเนี่ยก็จะเป็นอมชมพูนะคะ แล้วก็มีตรงนี้นะคะ มีแต้มๆด้านข้างนะคะ เป็นสีขาวเนาะแล้วก็สลับกับสีชมพูจะบอกว่าใบนี้สวยมากทุกคน ใบนี้เพิ่งจะออกมาใหม่นะคะ น้องมี2ใบแล้วตอนนี้สวยไหมคะ ชอบมากเลยนะคะ ตามกระแสตอนนี้บอนกำลังมาแรงกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอนไทยนะคะ บอนต่างๆนะคะที่เข้ามา แล้วก็โดยส่วนตัวเนี่ยจะเป็นคนชอบบอนตัวนี้มาก เพราะว่าบางใบเนี่ยมันจะมีความพิเศษของมันนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ อมชมพูแดงอมชมพู เห็นไหมสวย <laughs> ทุกคนอย่าดูตรงนี้ อันนี้มันคือรอยรดน้ำนะคะ นะก็จะมีรอยโคนนะ สวยมากๆเลย เดี๋ยวมาดูน้องอีกต้นหนึ่งนะคะ ตอนนี้ ที่เชอปลูกนะคะ จะไม่มีต้นใหญ่เลยนะคะ เพราะว่า ต้นใหญ่เนี่ยไม่สามารถแบกขึ้นมาได้ <laughs> เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นกระถางสักประมาณ 5 นิ้วนะคะ กระถางนี้ก็สวยนะคะ เห็นไหม ด้านในอมชมพูนะคะ สวยมาก ขอนำเสนอ มีก็อยากอวดนะคะ ขออวดด้วยคนนะคะ เห็นตอนนี้กระแสบอนมาแรงมากๆเลย เดี๋ยวมาดูต้นนี้กัน ใส่กระถางไว้ใหญ่มาก แต่น้องมีใบเดียวนะคะ น้องมีใบเดียว สวยนะคะทุกคน ไม่ได้ทำความสะอาดน้องเลย บอนสีค่ะ บอนกรุงไกรเซอร์นะคะ ตัวนี้แนะนำคือจริงๆแล้วปลูกไว้เยอะมาก จะมีขนาดแบบ baby ด้วย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้จะเป็นขนาด baby กระถาง2นิ้วทุกคน มี1ใบ นะคะ น้องมี1ใบ ตอนนี้ลายก็ยังไม่ออกนะคะ ทุกคนจะดูไม่ออกหรอกว่าเป็นบอนอะไรนะคะ นะ สำหรับ ถัดมาค่ะ ต้นนี้ก็จะเริ่มมี2ใบขึ้นมาละ สวยๆนะคะ บางต้นนะคะมี2ใบแต่ว่าเริ่มจะกลัดสีแล้วทุกคนจะเห็นได้ว่าเริ่มมีจุดขาวๆขึ้นมานะคะ เริ่มมีจุดขาวๆขึ้นมาเห็นชัดเจนหรือเปล่าเอ่ย ต้นนี้ค่ะสวยมาก น้องใบเล็กนิดเดียวเองนะคะแต่ลายเนี่ยค่อนข้างสวยนะคะ นะคะ ชัดเจนเนาะ จะบอกว่ามีหลายต้นมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เกเรมากเลยนะคะไม่ยอมกลัดสีสักทีอดใจรอไม่ไหวเลยสำหรับต้นนี้นะคะก็เป็นต้นเล็กๆใบเขาก็ ถือว่าเป็นใบที่ใหญ่นะใหญ่สำหรับต้นเล็กอะ <laughs> อันนี้นะคะสีลวดลายยังไม่ออกยังไม่ได้กลัดสีนะคะ อันนี้ต้นเล็กแต่มี3ใบ เริ่มมี3ใบแล้วนะคะ บางต้นก็จะ มี2ใบแล้วเริ่มกัดสีบ้างนะคะนี่ มีชมพูนิดๆสีขาวนะคะเส้นกระดูกของเขาก็จะเป็นสี เขาเรียกสีอะไรอะสีแดงอมชมพู สีบานเย็นสีอะไรอะ <laughs> สวยๆค่ะสวยๆ ตอนนี้กำลังชื่นชอบนะคะสำหรับบอนกรุงไกรเซอร์มากๆเลยก็อยากจะเอามานำเสนอให้ทุกคนได้ดูนะคะสำหรับบอนไกรเซอร์ของเชอรี่เองนะคะที่ปลูกไว้จริงๆมีหลายต้นมากๆเลยนะคะ หลายต้นมากๆเลยด้านบนนี้ก็มีนะคะก็เริ่มขยายจากกอที่มันใหญ่ๆนะคะ ใบนี้ก็จะมีรอยไหม้นิดหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นต้นเล็กๆนะคะต้นเล็กๆเนาะ แล้วบางเนี่ยเริ่มแทงขึ้นมานะคะตรงนี้เริ่มมีหลอดแทงขึ้นมานะคะ จะอุ้มยังไงให้ดูให้หมด <laughs> ยกไหวไหมเดี๋ยวมาดูทั้งกระถางอันนี้นะคะ นี่นะคะ ทั้งกระถางก็จะแบบ สวยๆ เห็นไหมคะน้องสีสวยมากๆเลยนะคะใบใหญ่ๆก็เนี่ยค่ะกัดสีสวยมากเลยอดใจรอไม่ไหวเลยถ้าน้องต้นโตกว่านี้จะสวยขนาดไหนทุกคน ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามแล้วก็ขอบคุณสำหรับการเข้ามาชมคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับสาวอีสานติดเกาะด้วยนะคะ